สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นั่งอยู่สวน ดีใจพันได้ทองคำ น้องสาวส่งอันนั้น ส่งหน่อไม้สดมาให้พี่น้อง <laughs> ดีใจแฮง ซากได้กินหน่อไม้สด บ่ <laughs> อัดของใส่มาให้ ส่งมาให้เอื้อยว่าพอได้กินหายอยากว่าซั่นเอื้อยว่าซั่น นิดหน่อย น้องสาวอยู่ไฮบอนจ้ะ โอ้ย ตายแล้ว ส่งฮอดขนมมาให้ไอ้คุณ คุณเห็นอดบ่ได้ เอาเสี่ยงก่อน อะไร
Ich geh nicht weg.
เออ ขอบคุณหลายๆเด้อนิดหน่อยเอ้ย พี่น้อง หน่อไม้ ปอก เสี่ยงไว้ก่อนขนม ปอกเฮ็ดอัน แกงหน่อไม้ ปานได้ทองคำพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ได้กินหน่อไม้ หน่อไม้เยอรมันพี่น้อง ทองคำ ทองคำอยู่เยอรมันเป็นหน้าตาแนวนี้ล่ะ <laughs> ปอกแกง ช่วงนี้อยู่เยอรมันเขาเจ้าก็ปลดล็อกดาวน์เนาะจ้า แต่ว่าการป้องกันอิหยังก็ยังเต็มที่อยู่ คือจั่งร้านค้า คือจั่งร้านนวดของแม่ Khundech จั่งซี้ ยามคนเขามาใช้อันบริการจั่งซี้เนาะ ก็ต้องเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้นำจ้า ผ้าปิดปากก็ใส่ ฮอดตอนนวดก็ต้องใส่คือกัน ทั้งคนถืก ทั้งลูกค้า ทั้งเจ้าผู้ ทั้งหมอนวดนั่นล่ะจ้า โอ้ย อ่อน อ่อนแฮงพี่น้อง น้องเพิ่นส่งแต่ยอดมันมา ถืกฝนมันแตกออก แทงออก หน่อไม้ฝรั่ง ที่จริงเดือนสิงหาเขาว่าสิเมือเมืองไทย แต่ว่า คุณครับ ซื้อตั๋วไว้แล้วพี่น้อง ซื้อตั๋วไว้แล้ว แต่เบิ่งทรงก็บ่ได้เมือดอก ก็ท่าเบิ่งว่าสายการบินเขาเจ้าสิคืนตั๋ว คืนเงินให้หรือบ่คืนเนาะ ลางเทื่อเขาเจ้าก็สิให้เป็นกิฟต์ไวเชอร์จั่งซี้นะ แบบว่าภายในปีหนึ่งก็จั่งมาใช้จั่งซี้ แต่ว่าตุ๊ข่อยอยากได้เป็นเงินสดคืน จักสิได้บ่ได้ เว้ายากเนาะจ้ะ โคโรนา
Mama?
ครับ
Der Papa kann das wegschießen.
เออ บ่ขม บ่ขมแฮง บ่ขมแฮงพี่น้อง ต้มน้ำถิ่ม น้ำเดียวก็พอ บ่ขม บ่หืนนำ แกงเห็ดทิพย์กินมื้ออื่น
Mama.
อืม
<laughs>
อะไร คุณเล่นน้ำตากแดด <coughs> เปิดร้าน ร้านนวดได้เปิดแล้วก็บ่ค่อยมีแขกดอกพี่น้องเอ้ย จักสิไปทำมาหากินอิหยัง ดุ่มๆ ดอนๆ โควิดมันก็สอนให้ฮู้ว่าบ่มีอิหยังแน่นอนเนาะจ้าเนาะ นี่โตนม่วนนี่เขาเจ้ากำลังตั้งธุรกิจ กำลังเริ่มต้น กู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดนี่ติ เจอมรสุมนี่เข้าไปนี่ โอ้ เป็นหนี้เป็นสินตื่มเข้าไปหลาย บางคนก็ว่าแม่ขุนเดช ข้อยกำลังเฮ็ดเฮือน ว่าเปิดร้านเขามาปีกว่า กำลังส่งเงินไปเฮ็ดเฮือน เจอโควิดน่ะ หยุดชะงักเลย จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะ ทำไร ฮะ ทำไร มันเย็นไหมล่ะน่ะ <laughs> กะไผได้กลับไปเฮ็ดกอกเฮ็ดงานแล้วก็เก็บเงินเด้อพี่น้อง เงินคำกำแก้ว จักสิเกิดอิหยังขึ้นอีกแหน่ แดดดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศดีดี อากาศดี แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูน มื้อวานไปเก็บแมงจีนูนมา ได้จักกำหนึ่งหั่นล่ะพี่น้อง ไปยามกลางเว็น มันเลยบ่ค่อยขึ้น มันต้องไปยามค่อยแลง ทั้งมันกำลังสิตาย มันสิเปลี่ยนยามมัน แมงจีนูนเยอรมัน ตัวแม่ฮวมท้องไข่ มันไข่แล้วมันก็สิตายนะ แต่ไผบ่ฮู้ว่ามันเป็นหน้าตาแนวใดก็เข้าไปเบิ่งคลิปแม่ขุนเดชเฮ็ดไว้อยู่ ไปเก็บแมงจีนูนกับขุนเดช
Ich hab eine.
อะไร
Ich hab eine.
ไปรดผักสลัดให้แม่ด้วยหนุน
Ich hab das Wasser umgedreht.
นายอย่าให้น้ำมันกระเด็นมาใส่กล้องแม่สิ คุณนะพูดไม่รู้เรื่องว่ะ เอาเบิดซุเม็ดพี่น้อง อึดอยากอึดกิน อยู่นี่บ่พี่น้อง สิ้นเซินนั่นบ่อึดกินดอก แต่หั้นบ่อยาก ผักนำตลาดตะลี่ก็บ่จักอึด คุณ ไม่ฉีดน้ำมาทางนี้ลูก
Das was umgeklebt ist.
แต่หั้นบ่มัก คันไปมักไปเก็บกินเก็บอันนั้นเนาะ คือม่วนเขาเจ้าไปเฮ็ดเก็บกิบผัก เดี๋ยวนี้สิพาคุณไปย่างเก็บยอดบักบวบป่ามาใส่แกงคือกัน ไม่ได้ลูก อันนั้นมันสำหรับถูพื้นลูก
Das heißt
ไหนมันมีน้ำยา เดี๋ยวมันไม่ดีต่อผิว
Mama,
ฮะ
ich von deinem
เออ อันนั้นได้ลูก มาจ้าก่อน ไม่ได้จ้าเลย
Wasser rein.
เออ ใส่น้ำ เออ จะเอาใส่ยังไงล่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ให้แม่ด้วยนะ ฝั่งโน้นน่ะ คุณ เออ
Das ist noch nicht voll.
เออ ถ้าใส่เต็มแล้วเองจะยกยังไงล่ะลูก ฮะ หนูจะยกยังไง
Das da.
ไปรดไกลๆหน่อย รดแต่ตรงนั้นมัน เดี๋ยวมันก็ตายหมดสิขุน น้ำมันเยอะจัดนะ ขุน เอาไปรดตรงโน้นลูก ขุน ขุน
Mama, was ist hier los?
บางคนก็ว่าบ่เอาลูกอีกบ่แม่ขุนเดช มีผู้เดียวก็พอละพี่น้องแต่นี่ปากก็บ่ได้งับนะ
Oh, Mama, Mama.
กวนตีนแต่เด้อเห็นจัง ขุนเดช ฝน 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 พุ่งมาดูอะไรนี่
Was ist das?
<laughs>
Was ist das?
อะไรล่ะ มานี่ก่อน มานี่ก่อน
Hä?
มานี่ก่อน เร็ว นั่งลง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นานิด
วันนี้
ชอบไหม <laughs> เอา จะกินงูใช่ไหมเนี่ย
Na, ich mag alles.
กินแน่กินกินกินไม่ได้ เอาไปสามตัวก่อน
Na, ich will alles.
เดี๋ยวไปโดนน้ำนั่นน่ะ
Ich will alles.
ไป
Hast du alles geklaut?
เออ
Nein!
ไหนไม่ใช่ก็แบ่งกันคนละครึ่งไง
Nein!
เหมือนกันคนละครึ่ง กินหนวดยายสิอร่อยไหม <laughs> แล้ว กำออกมาเติบหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่กินโตดอกข้างในมัน
Ich bin eine Schlange.
<laughs> ดูพิษไอฉลัง
Und das ist das der Rute. Ich meine, wo ist meine?
ช่วงที่หยุดร้านไปเดือนหนึ่งก็ไคแหน่จ้าหลวงเขาซอยเงิน ซอยร้านมา 9,000 ซอยมา 9,000 ยูโรนี่ล่ะจ้า ก็เลยพอได้ถูได้ไถเนาะจ้าก็บ่ได้เข้าเนื้อเจ้าของปานใดหั้นนะ ตอนนี้ก็เอาแต่เงินเก่าล่ะพี่น้องมาใช้แต่ละมื้อละเว็นแต่ว่าก็บ่ได้อิหยังมีแต่ซื้อกิน เสื้อผ้าหน้าแพรกระปอกกระเป๋าแม่ขุนเดชก็บ่ซื้อดอกจ้ามันจักสิซื้อใส่ไปไส แต่ละมื้อก็อยู่แต่เรือน เสื้อจั่งซี้ก็3-4 ปีแล้วจ้า มันบ่ขาดก็บ่ถิ้มแล้วเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าเฮ็ดคลิปใส่แต่เสื้อตัวเก่าว่าซั้น <laughs> สิข้อยซื้อเสื้อใหม่มาเฮ็ดคลิปซุคลิปก็คือสิบ่ไหวจ้าพี่น้อง พอแล้วลูก พอแล้วเอาวางไว้ก่อน พอแล้วมั้ง อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย
Doch.
น่ะ ติดคอนะ เดี๋ยวมันติดคอนะลูก อย่ากินวะวะ กินงูเป็นตัวตัวเลยเหรอคุณ ฮะ กินงูเป็นตัวตัวเลยเหรอเนี่ย เปียกขาวมันก็บ่ถิ่ม <laughs> เสียดายพี่น้องเอ้ย โรงเรียนขุนเดชก็บ่ทันได้เปิดจ้ะ อีกโดนพุ่นละ
Lecker.
ร้านอาหารเขาเจ้าก็เริ่มทยอยเปิดละ
Wow. Cola Schlange.
Hab Wasser reingefüllt.
ทำไมไปเอาน้ำมันก็เปียกสิลูกเนี่ย เอาน้ำตรงนั้นสิ ปอกแล้วล่ะพี่น้อง มั้ง ได้ถาดหนึ่ง คักบ่ โอ้ย ใส่ละมีดก่อน ทุบเอาดีบ่วะ
Hier.
เบิดแล้ว เอาเกี้ยมาให้แม่ ขี้ดื้อเอ้ย หอมคือหน่อไม้บ้านเฮาล่ะพี่น้อง บ่หืนนำ อะไรลูก พลอย ถาดหนึ่งล่ะจ้ะ ขอบคุณเด้อนิดเอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขุนเดชก็สิไปหาเก็บยอดบักบวบป่ามาใส่แกงหน่อไม้ได้บัด ไปกับเจ้าขุนนี่ล่ะ แล้วใส่ให้ครบเครื่อง จบเจียมียานางอยู่ในตู้เย็นอยู่ ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้าพี่น้อง